คำว่าอาเจียนเนี่ยมันมีสองอย่าง คลื่นไส้ แต่ไม่อาเจียน คลื่นไส้และอาเจียนอ้วกออกมา อันนี้มันจะต่างกันนะคำว่าคลื่นไส้เฉยๆกับอาเจียนเนี่ยมันจะต่าง คลื่นไส้ก็คือผะอืดผะอม แต่ไม่อ้วก อันนี้จะไม่ค่อยสูญเสียอิเล็กโทรไลต์เท่าไหร่ หรือไม่สูญเสียน้ำเท่าไหร่ แต่ แล้วก็อ้วกออกมาเนี่ย อันนี้จะสูญเสียน้ำเหมือนกับเราถ่ายเหลว อันเนี้ยคนสูงอายุต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกนะ ถ้าคลื่นไส้ กินยาคลื่นไส้ได้ ฉีดยาได้ แก้อาเจียนผะอืดผะอมได้ แต่ถ้าอ้วก อันเนี้ยอิเล็กโทรไลต์ไม่ balance ละพอไม่ balance ปุ๊บ เลือดไปเลี้ยงไตก็จะน็อกขึ้นอ่ะ คือเลือดจะส่งผ่านไปเลี้ยงไตน้อย สารน้ำที่จะเข้าเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ก็น้อย ก็จะทำให้ ไตที่แย่อยู่แล้วกลับดำดิ่งลงไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าคลื่นไส้อาเจียน อาเจียนนะคลื่นไส้อาเจียนหรืออ้วกเนี่ย ต้องเข้าพบแพทย์ทันที เพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าไปนิ่งนอนใจกับคำว่าคลื่นไส้อาเจียน หรือคลื่นไส้ผะอืดผะอม เหม็นอาหารทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเห็นไหมแค่เราซักประวัติหรือแค่เราพูดคุยกับคนไข้เราก็จะรู้แล้วนะว่าเขาอ้วกออกมาหรือเปล่าอ้วกออกมาบางคนอ้วกออกมา เป็นแค่น้ำลายออกมานิดเดียว หรือบางคนอ้วกทั้งอาหารออกมาอย่างเงี้ยมันก็ยาก เพราะฉะนั้นวันนี้ซักประวัติให้ละเอียด แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิด เน้นย้ำอ้วกแล้วมีอาหารมีน้ำดีออกมาเยอะๆเลยหรืออ้วกแล้วกินอะไรไม่ได้เนี่ย ต้องรีบจัดการทันที ต้องเข้าพบแพทย์ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อิเล็กโทรไลต์พอไม่ balance แล้วก็จะ ทำให้คนไข้ดำดิ่งลงไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นไต ไม่ให้สิ้นหวังเราต้องอยู่ได้ค่ะ ให้กำลังใจสำหรับคนไข้ที่เป็นไตแล้ว คลื่นไส้อาเจียนกินอาหารไม่ได้นะ อ่ะฉีดยาหายากิน แล้วก็เข้าพบแพทย์ประจำตัว